บ้านสวนเราฝันสวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาอัปเดตมัลเบอร์รี่นะคะนี่ค่ะ ดกเต็มเลย มัลเบอร์รี่ กลุ่มนี้ต้องเรียกว่ากลุ่มนี้นะคะ กลุ่มนี้ตัดแต่งกิ่งไว้ได้ประมาณเดือนครึ่งหรือสองเดือนเนี่ยค่ะ ตอนนี้สุกแดงเต็มต้นเลย ตัดแต่งกิ่งนี่ไงคะลุงขวัญดูดูนี่ นี่คือรอยตัดแต่งกิ่งนะคะพอเราตัดแต่งกิ่งเสร็จเขาก็จะแตกยอดใหม่ แตกยอดใหม่ พร้อมกับออกดอกออกผลออกมานะคะ ตอนนี้แดงเยอะเลยค่ะ มีลูกที่ดำบ้าง แต่ก็ยังไม่ไม่ดำทั้งหมด คงประมาณอีกสัปดาห์สองสัปดาห์ค่ะ ลุงขวัญมาดูทางนี้นะคะ ทางนี้ค่ะ ที่เราตัดแต่งกิ่งไว้จะมีทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าต้นค่ะ ห้าต้นที่เราตัดแต่งกิ่งไว้ก็จะได้ประมาณนี้ทั้งหมดเลยนะคะ รอยแต่งกิ่งแล้วเขาก็จะมี แต่งกิ่งปุ๊บเขาก็แตกปั๊บ นี่คือยอดใหม่ที่แตกออกมานะคะ อันนี้คือกิ่งใหม่ อันนี้พร้อมที่จะออกดอก มียอดใหม่ใบเขียว เนี่ยค่ะ อันนี้คือ เกือบสองเดือนค่ะ ลูกก็จะสุกประมาณนี้ยังไม่ดำนะคะ อีกสักสัปดาห์สองสัปดาห์เรามาเก็บกัน เดี๋ยวดูต้นนู้นค่ะลุงขวัญต้นนี้ต้นนี้มีดำบ้างแล้วนี่ นี่ไงลุงขวัญมาดูแล้ว นี่ดำดำแล้ว มีดำบ้างแล้วนี่ อันนี้พอเก็บกินได้ลุงขวัญชิมสิคะอร่อยไหม ลุงขวัญชอบค่ะมัลเบอรี่นี่เป็นออเดอร์ของลุงขวัญลุงขวัญให้ปลูก ลุงขวัญจะทำซุ้มมัลเบอรี่ อร่อยไหมคะ
อืม เยี่ยม
เยี่ยมยังไงคะ
รสชาติกำลังนัว ไม่เปรี้ยวไป
นี่ค่ะ ต้นนี้ก็เดี๋ยวป้าส้มชิมมาก ยังเปรี้ยวอยู่ค่ะ แต่ก็อร่อยละ เดี๋ยวเราให้ดำ เรามาเก็บกันคงได้ เยอะเลย เดี๋ยวไปดูด้านหลังนะคะ ลุงขวัญด้านหลังจะเป็นอีกแบบหนึ่ง ทางนี้ค่ะ ทางนี้ ทางนี้ไม่ได้ตัดแต่งกิ่งนะคะ ก็คือทดลอง ทดลองให้เขายาวอย่างนี้แหละ ไม่ได้ตัดแต่งกิ่งอะไรเลย ปล่อย ก็คือเป็นห้าต้นที่คู่กับด้านด้านที่เราตัดแต่งกิ่ง ปรากฏว่าดูสิคะ เขาอยากออก ลุงพันธุ์เห็นไหมคะ
ครับ
นี่คือเขาออกมาใหม่ค่ะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าฝนตกเมื่อสัปดาห์ที่แล้วฝนตกหนัก ฝนตกแบบดินชุ่มเลย เขาก็เลยออกดอกมาค่ะ อันนี้เพิ่งออกมา ก็น่าจะสักอีกประมาณเดือนเป็นอย่างน้อยที่เราจะได้เก็บผลผลิตต้นนี้ ก็ไล่ๆกันกับฝั่งนู้นนะคะ ฝั่งนู้นได้เก็บก่อน เพราะเราตัดแต่งกิ่งก่อน ฝั่งนี้เก็บทีหลัง ก็พอดีเลยเนาะลุงขวัญ
ครับ
อ่าลุงขวัญ โชว์ซุ้มลุงขวัญหน่อยค่ะ ซุ้มมัลเบอรี่ลุงขวัญเห็นไหมคะ
เต็มต้นเลย